เป็นงานแรกที่ได้เป็น พี ดี แบบเต็มตัวนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ เข้าไปคุยเองเกือบทุกอย่างเลยเอาจริงๆหนูอะลงมากันแล้วแบบคุยกับรุ่นสามเลยว่า โห ไม่เอาแล้วได้ปะไม่เต้น Rumor แล้วได้ปะ ให้มันจบที่งานนี้เลยได้ปะ
Kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหมให้รู้สักที
spoil บี ที หน่อยค่ะ บอกเลยว่าโอชิเบะจะเป็นคู่ที่ทุกคนไม่คาดคิดแต่ดีค่ะ คู่นี้ดี แล้วก็ถ้าใครแบบว่าคุ้นชินกับ สิบหก นิน ถ้าใครแบบกำลังคุ้นชินกับ สิบหก นิน แล้วก็กำลังแบบว่าคุ้นชินกับ ยี่สิบสอง นินหรืออะไรเงี้ย บอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนจะต้องรู้จักกับ แปด นินค่ะ มันลดมาครึ่งหนึ่งอะทุกคนจนหนูแบบ ประหลาดใจมากแล้วก็แบบบอกครูว่าครูเราจะทำได้จริงๆใช่ไหมแปดนิน spoil เลยคือเรามีแปดนินนะคะอ๋อแล้วก็บทพูดโอชิเบะของเปอะหนูเป็นคนคิด เพราะว่าเหมือนตอนแรกแบบเปอะไม่รู้จะพูดอะไรดีแล้วหนูอะคิดขึ้นได้ว่าแบบว่า เอ้ย เอานี้ไหมล่ะ เอาเป็นแบบว่าแบบให้เริ่มอะไรมาก็ได้ แล้วก็ให้จบที่ว่าแบบเฟรมถามว่าแบบว่าถ้าไปจะเหงาไหมแล้วให้แบบฟอนพูดขึ้นมาว่าไม่เหงาหรอกเดี๋ยวเราดูแลเอง นี่ไง produce by me ตอนทำแบบงานเปก็อยากทำให้มันดีที่สุด เพราะว่าน้องคือแบบน้องคือคนสำคัญในชีวิตเราเลยอะไรเงี้ยเราก็อยากให้งานนี้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยยังน่าจะยังซื้อบักกะบูดูได้นะคะ ไปดูเลยค่ะนี่เก่งมาก เป็นงานแรกที่ได้เป็น พี ดี แบบเต็มตัวนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ อย่างเต็มตัวใช่เพราะตอนคอน gen สามยังผ่านพี่เชอร์อยู่เยอะมากๆอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันนี้แบบเข้าไปคุยเองเกือบทุกอย่างเลยค่ะก็คุยเองทุกอย่างเลยงั้นดีครับแต่โหดมากเอาจริงๆหนูอะลงมากันแล้วแบบคุยกับรุ่นสามเลยว่า โห ไม่เอาแล้วได้ปะแบบ ไม่เต้น Rumor แล้วได้ปะ ให้มันจบที่งานนี้เลยได้ปะเพราะว่ามันเหนื่อยมากทุกคนมันเหนื่อยจริงๆ หนูแบบตอนเต้นแบบ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ คือตอนแรกอะ make noise จริงๆ เป็นหนูเป็น center ด้วย แล้วหนูก็เลยแบบบอกน้องเปว่า เอ้ย ไหนๆเป็นคอนน้องแล้วแบบลองมาเป็น center ดูไหมล่ะ เพราะเพลงนี้ก็ก็คงยากที่แบบว่าที่แบบว่าถ้าหนูขึ้นด้วยแล้วคนอื่นจะได้มาเป็น center อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นการ grad ของน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็สักครั้งหนึ่งละกันให้น้องแบบมาเป็น center make noise ดูอะไรเงี้ย น้องจะได้แบบได้ทำโซโล่ด้วย เพราะน้องอะวางมาว่าเป็นหนูกับน้องแบบโซโล่ด้วยกันอะไรเงี้ย เราเลยรู้สึกว่า เอ้ยไหนๆก็แบบโซโล่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ย ครั้งที่แล้วก็เป็นโซโล่ด้วยกันแบบที่หนูเป็น center ครั้งนี้แบบให้น้องเป็น center ละกัน แล้วเราก็เดี๋ยวเราเปลี่ยน blocking เองไม่เป็นไรอะไรเงี้ย ซึ่งโอ้โห ทุกคนตอนเปลี่ยน blocking แบบ ฉันไม่เคยเต้นฝั่งนี้มาก่อนเลยอะเก่งมากโหเขาพี่ใช่ค่ะ ทุกคน ตอนที่พี่ตกอะคือแบบไม่มีใครรู้เลย ตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงแบบเสียงแบบเปิดปิดประตูเสียงดังอะไรเงี้ย แล้วคนแบบบอกว่าพี่ตก ตอนแรกหนูแบบ ก่อนจะขึ้นเองอะทุกคนคือก่อนจะขึ้นแบบเป็นช่วงที่พวกหนูอะกำลังจะเปลี่ยนช่วงที่พวกหนูอะเปลี่ยนชุดจากงาน Voice ไปเป็นงานงานเปใช่ไหมแล้วแบบตอนที่แบบรู้คือแบบตกใจมากแล้วแบบตอนนั้นหนู panic มากหนูแบบพี่เป็นอะไรมากไหมพี่เป็นอะไรมากถามทุกคนว่าแบบว่าตอนพี่ตกคือตกกี่ขั้นแบบตกโอเคไหมเนี่ยพอพี่เดินมาแบบพี่ไหวไหมคือถ้าก้อนไหนไม่ไหวคือพี่แบบพี่พักได้เลยนะแบบจริงๆพี่แบบหนูไม่อยากให้พี่ฝืนนะแบบเอาที่พี่ไหวนะพี่แบบจริงๆอะไรเงี้ยแบบรู้ว่าลึกๆใจพี่เขาเป็นคนที่สู้มากๆอยู่แล้วเลย ซึ่งแบบสู้เกินอ่ะพี่พี่ใส่สุดดูไม่ออกจริงจริงสปิริตเขาแบบสุดๆมากอยากให้ทุกคนแบบ support พี่กันนะคะฝากโปรเจกต์สามหกห้าด้วยนี่ค่ะมาไปถึง Rumor ไม่เอาแล้วค่ะรุ่นสามบอก bye bye แล้ว Rumor เหนื่อยมากเหนื่อยมากจริงๆเป็นสามมืออาชีพขอบคุณครับดีใจที่แบบว่าทุกคนเห็นอะไรในตัวรุ่นสามอยากเห็นมากเพิ่มเติมอีกก็ไปดู stage BIII นะคะบอกเลยว่าจัดเต็มนะคะแล้วก็จริงๆปกติเขาไม่ spoil กัน spoil ปกติก็ไม่ spoil แต่ว่าทุกคนจะได้เจอ gen ห้ามากระโดดตบนะคะ มา เป็น backup ให้นะคะเป็นใครกันนั้นทุกคนที่อยากมาหาน้องๆจะได้มาเจอน้องๆนะคะไม่ได้อยากให้เป็นเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นเพราะว่าอยากให้อยากให้คนที่แบบว่าติดตามน้องหรือว่าเจออยากเจอน้องอะไรเงี้ยก็มาละกันเดี๋ยวบอกเลยละกันก็ต้องขอบคุณน้องๆจริงๆที่แบบมาสอบนะ คนที่ได้ขึ้นคนที่มาสอบกระโดดตบมีทั้งหมดมีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะหนึ่งคนจาก gen สี่แล้วก็หกคนจาก gen ห้านะคะก็คนที่ได้ขึ้นก็คือน้องเบอร์รี่นะคะใครอยากมาเจอน้องเบอร์รี่ก็มาเจอน้องเบอร์รี่ได้นะคะ น้องสาวน้อยนะคะใครอยากเจอน้องสาวน้อยก็มาเจอน้องสาวน้อยได้นะคะแล้วก็นานานะคะใครอยากมาเจอนานามาเจอได้แล้วอีกคนนึงคือนีนนะคะสี่คน นี้นะคะได้มาขึ้นกระโดดตบนะคะก็ฝากน้องๆสี่คนนี้ด้วยนะคะแต่บอกเลยว่าเบอร์รี่คือแบบว่าเบอร์รี่คือขยันมากทุกคนน้องแบบเห็นน้องแบบไปเรียนเต้นกับแบบคลาส gen ห้าด้วยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเราประทับใจในน้องมากน้องแบบพยายามมากแล้วน้องแบบสู้มากเลยอะทุกคนอืมเรา พอเราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกเราเราชอบอะเรารู้สึกว่าเราหลงรักในตัวน้องอะโดยที่แบบโดยที่แบบน้องก็อยู่ของน้องแบบโดยที่น้องไม่ได้มาแบบอะไรกับหนูเลยอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าเห็นแล้วเรายิ่งหลงรักในในความเป็นน้องในความแบบในความสู้ของน้องมากๆทุกคน ชอบอืมงั้นฝากน้องๆด้วยนะคะถ้าอยากไปเจอน้องๆมาเจอได้นะคะไม่ได้บอกน้องด้วยไม่ได้บอกพี่เอิญด้วยว่าจะบอกแต่ว่าอยากบอกเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ใครอยากมาเจอน้องจะได้มาเจอกันนะคะมาเชียร์น้องกันเยอะๆเอาล่ะเล็งคนเข้าทีมมีเล็งๆไว้แล้วเหมือนกันค่ะ เราชอบคนแบบมี passion แล้วก็เราชอบคนที่แบบว่าขยันอะเราชอบคน แบบนั้น เราชอบคนมี passion อะไรเงี้ย ยิ่งเห็นคนมี passion เรายิ่งแบบ จะทำอย่างเต็มที่ในทุกๆด้านนะคะ ผิดพลาดบ้างก็คงผิดพลาดบ้างนะคะ แต่ว่าจะทำอย่างเต็มที่ค่ะ เมื่อหนูได้ทำอะไรแล้วหนูจะทำมันอย่างเต็มที่ครับผม เดี๋ยวมันจะมีเมี้ยวกับมีกับมีงานจับมือนะคะ ไว้มาเจอกันนะคะ Baby you a miracle เธอทำฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหม เสียงร้องไม่ได้เลย บ๊ายบาย เอ็ม วี น่ายักใกล้มากๆแล้วค่ะทุกคนรอเลยจับตารอเลย
Theater มาแล้วนะคะสำหรับ บี ที ไซชูเบลกานารุนะคะ มาแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับใครที่ถามถึงมาโดยตลอดว่าเออเมื่อไหร่เมื่อไหร่ บี ที จะมานะจ๊ะเตรียมกดบัตรกันให้ทันนะฮะ stage รอบนี้เรามีน้องๆมาขึ้นสี่คนด้วย บอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่และยิ่งใหญ่เหมือนเดิม <laughs> จะตีกับมารีนทั้ง stage ไหมก็ไม่แน่นะคะ <laughs> ก็อาจจะใช่ ก็จะตีกันทั้ง stage ไปเลย ฝากดูแลน้องแพทด้วยนะ น้องแพทต้องดูแลหนู เล็งใครเข้า บี ที ไว้ยัง ก็มีหมายตาต้องใจไว้บ้างแล้วเหมือนกัน นะฮะ มีบ้างมีบ้างกุบกิบกุบกิบ ผิดคาดหมูหยอง บี ทรี ทำไมอ่ะ ไม่ได้หรอ ทำไมอ่ะ ไม่ได้หรอ จริงๆแล้วอ่ะคือน้องๆทุกคนอ่ะมีสิทธิ์ที่จะขึ้น ก็คือต้องมาสอบมาสอบเพื่อจะถูกคัดเลือกเพื่อให้ขึ้นในแต่ละทีมค่ะ เออ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.